<laughs> ครับผม
พี่ช่วยเซ็น
ครับ
ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เปิดไปทุกหน้าเลยนะครับ
โอเคครับ
มันจะมีอยู่3หน้า
ครับ เยอะปะเนี่ย
กล้องเดียว
กล่องเดียว
ครับ
กล่องเดียวสามหน้าเลย
ต้องเปิดตรงนี้
อ๋ออันนี้เหรอ
ต้องไล่ไปเรื่อยๆ
ครับผม เช็คกันนะถูกต้องไหม ถูกต้อง
มันน่าจะเป็นตุ๊กตา
นี่เป็นตุ๊กตา
เซ็นหน้าจอให้ผมทีนะ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหหนักด้วย
หนักอยู่
หนักด้วย โอ้ ไม่ได้หนักธรรมดาหนักมาก โอ้โหอะไรวะแจน ไส้ ไม่ ไม่ หกหมดละน้ำหกหมดละ ได้ เล่นน้ำหกละ อืม อึ๊บโอ้ย แย่งอะไรเนี่ย เออ เฮ้ย หนักมาก ไม่หนักธรรมดา แจ้งขนส่งไปรษณีย์ เดี๋ยว หาอีโต้ก่อน ไม่ใช่มันเป็นทางเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้อีกไง บ้านเรามันเลี้ยวเข้ามาอีก โทรก็ยาวเลย ไม่ว่าจะไปแปะอยู่เหมือนกัน ลูกสั่งของก็เอามาส่งบ้านเนี้ย แอน แอนช่วยลากหน่อยนะ ใครส่งอะไรมาเนี่ย โอ้ย พอเช้ายังไม่ได้กินเลย อืม อืม นอนไม่รู้ไม่ชี้แม่ ทาสมีหน้าที่ รับใช้ ทาสมีหน้าที่รับใช้ใจแอนอย่างเดียว โอ้ย เดี๋ยวแม่ กลับกล้องก่อนเนาะ วางก่อน นี่นะ นอนสบายใจไขว่ห้าง <laughs> เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ อืม โอ้ย อ๋อ นึกออกแล้ว <laughs> Snap Link แน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหมแอน คุ้นๆนะ นี่ไง อ้าวใครจะใช้ Snap Link สั่งได้นะครับ Snap Link มาแล้วนะครับ เป็นกล่องเลย ถึงว่าทำไมหนักจัง โอ้ ขอบคุณครับแม่สั่งมาให้ สั่งมาเพียบเลยอ่ะ โอ้โห228อัน228อันครับ เยอะมาก <laughs> อ้าวใครจะใช้ Snap Link ก็บอกนะ มาแล้วมาแล้ว สายจูงก็ ครับ228อัน โอ้ยแบกหลังแอนเลย <laughs> กี่โลไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว เอาไว้บนนี้ดีกว่า จริงๆแม่228อัน เขาเขียนมา228อัน นี่ เดี๋ยวค่อยนับแล้วกันเนาะ โคตรจะหนักเลยอะ ไม่ได้หนักธรรมดา โอ้ โอ้ โอ้ย รู้เรื่อง โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อย่างนี้เลย เอา มองเห็นใจแอนเลย เช็คสินค้าก่อน เดี๋ยวให้บอสใหญ่เช็คสินค้าก่อน บอส ไม่ใช่ได้ไหม ฮะโอ้ย โอ้ยลั่นเปี้ยลั่นเปี้ย ดู ฮะ อ้าว บอสเช็คงาน ใช้ได้ดีเปล่า ถูกใจไหมบอส บอสถูกใจไหม ฮะ โอ้ย เกี่ยวลากไส้ใส่กรงแจน ดิ้นไม่คุ้น หรือเราใส่กรงเดิมมัน ถูกใจไหมบอส ฮะ ถูกใจไหมตัววัน แจนวันนี้หวยออกอะไร ฮะ วันนี้หวยออกอะไรครับ โอ้ย แบกก็เหนื่อยเลย <laughs> เล่นแบกเหนื่อยเลยอ่ะ หนัก ฝนตกอีกแล้ว ทำอะไรดีอะทีเนี้ย ฮะ แจ้งฝนตกทำอะไรดี ไหนบอกว่าดิ นอน ตายไหนนอนตายดิไหนตายดิตาย ตายแล้ว ตายแล้ว นอนตายแล้วไง น้ำก็ไม่อาบ ง่วงนอนแล้วเนี่ย ไม่ นอนกวนตีนนะ ฮะ นอนกวนตีนนะแจน ไม่มาเนี่ย มาเร็วๆมาเร็วๆ นอนลง นอนลง ตัวใหญ่ดีอ่ะ <laughs> ชอบ ขอบคุณมากครับแม่ที่ส่งมาให้ โอ้ หมดพอดีไม่อะไรหรอก ชุดนี้ไม่มีหมุนหมุนนะ ชุดนี้ไม่มีตัวละหมุนล็อกอย่างเงี้ย เอาหลัง โอ้ยฟิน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  ถามได้แม่เบื่อหนูยัง ฮะ แอนแอนถามแม่ดิ แม่เบื่อแอนยังครับ ฮะ แอนถามแม่ดิแม่เบื่อแอนยัง จะเที่ยงแล้วแม่กินข้าวกันยัง แม่ไม่เบื่อผมเบื่อมาแล้วเนี่ย ไม่เบื่อ ผมเบื่อมันแล้วเนี่ย รอพ่อพักไลฟ์จะไปกินนะงั้นพ่อพักไลฟ์แล้วกันนะแม่ ขอบคุณมากครับ ฟิน ครับพ่อก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่ตั้งแต่เช้าเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อถ่าย รูปอันนี้ส่งมาให้เขาก่อน แม่เขาซื้อมาให้ จะดูแอน เอางั้นเหรอแม่ เบื่อพ่อแต่ไม่มีมันเบื่อลูกอะ ครับ กินข้าวก่อนเนาะแม่เนาะ ขอพักก่อนเนาะเดี๋ยวเย็นๆเจอกัน นะคิดโปรแกรมก่อนวันนี้จะทำอะไรเนี่ยคิดไม่ออกเลยเนี่ย เริ่มไม่ถูก โอ้ยครับง่วงนอนด้วยเนี่ย เดินทำงานตั้งแต่เช้ามาแล้วเนี่ย ครับแม่แสง ครับแม่ ไปกินข้าวกัน โอเคครับ แม่แม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวนอนพักสักแป๊บนึงครับ รถมันไม่มีน้ำมันจะมีน้ำมันผมออกข้างนอกแล้วเนี่ยไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าไปแล้วแม่ไม่เจอหน้าผมหรอก ผมจะไปตัดหญ้า แล้วก็จะไปคุยกับแมคโครให้แมคโครมาเกลี่ยดินอย่างเงี้ย จะลงต้นไม้ที่ไปเอาที่ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้มา โอเคแค่นี้นะแม่รักแม่ทุกคนเลยน้ำยังไม่ได้อาบด้วย จุ๊บเหรอจุ๊บเหม่งได้ไหมแม่ จุ๊บเหม่งก่อนจากกันแล้วกันนะ ฮะ แอน แอนพ่อจุ๊บเหม่งนะ <laughs> จุ๊บแล้วแม่ไปแล้วนะ รักแม่นะจุ๊บจุ๊บ